ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็คุณพี่แล้วก็เพื่อนทุกท่านด้วยนะครับผมและน้องๆด้วย ขอบคุณนะครับนะครับผมสำหรับการ สวัสดีมาตอนเช้านะครับผมขอบคุณทุกท่านมากครับผมขอบคุณ นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูชวนชมกันครับผมกับอีกหนึ่งอาชีพที่ทำนะครับผมจะเป็นชวนชมนะครับผมอันนี้คือต้นตอของชวนชมนะครับผม ชุดนี้จะเป็นไม้ที่รากสวยทั้งนั้นเลยนะอันนี้ โคนใหญ่ๆที่สวยนะอันนี้รากสวยมากเราสามารถเอาไปจัดทำราก อ่าลีลาได้เอาไปทำไม้ลีลาได้ เพราะชุดนี้สวยสวยสวย สวยสวยเห็นไหม สวยสวยทุกต้นนะครับผมสวยทุกต้นนะชุดนี้นะครับผมนี่ สิบต้นนะครับผมนี่ไม้สิบต้นเอาไปลงปลูกแล้วเราก็เอามาเสียบแบบนี้นะ ต้นนี้เล็กกว่า ชุดนี้นะอันนี้คือต้นเล็กๆที่ทำให้ดูไว้เป็นตัวอย่างนะ ก็เราสามารถเอาไปปลูกได้แล้วก็ไปทำแบบตอลีลาอะไรแล้วก็ตัดแต่งกิ่งเอา อันนี้ดอกสวยนะตัวนี้เดี๋ยวอีกสามวันก็ได้ดูดอกนะถ้าหมอนไม่หนอนไม่ขโมยไปกินก่อนเด้อ ก็จะคือดอกอันนี้ที่ไม้ขี้เหร่อันนี้คือที่ผมโน้มกิ่งลงเห็นไหมที่เขาลวด แต่ว่าทำกิ่งหักเนาะเสียดายจังเดี๋ยวตัดทิ้งแล้วดอกบานเสร็จแล้วก็ตัดทิ้ง ก็อันนี้จะทำโตไปนะโตไป จะทำได้ไม่สวยนะเราต้องทำไม้ในขนาดนี้นะเนี่ย จะมีเส้นรากที่สวยเลย ชุดนี้ร้อยแปดสิบบาทสิบต้นไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมอันนี้คือราคาของชุดนี้ สิบต้นร้อยแปดสิบบาทไม่มีบวกเพิ่มสวยทุกต้นแข็งแรงสมบูรณ์ทุกต้นชุดนี้นะครับผมอันนี้ไม้ที่สวยที่แข็งแรง เพราะว่าปลูกจากดิน ธรรมชาติจากท้องนาเลยได้คุณภาพที่สวยๆอย่างนี้มา โอเคนะหาใครในสนใจอยากเอาไปทำงานนะครับผมเอาไปทำงานนะแก้ แก้เหงาแก้เครียดได้นะผมแก้เหงาแก้เครียดได้เอาไปสร้างรายได้เอาไปเพิ่มมูลค่านะครับผมเอาไปเสียบไม้อย่างนี้แล้ว เราสามารถนำไปจำหน่ายได้นะครับผมแล้วก็เราจะได้งานที่สวยเป็นผลงานของเรา ทำไว้เป็นร้อยเป็นพันต้นยิ่งดีนะ อย่างน้อยเราก็ไปจำหน่ายได้อย่างนี้เราขายต้นละสามสิบสี่สิบบาทได้นะครับผมไม่ใช่ว่าขายไม่ได้นะไปทำแล้วก็ ไม้เราดอกที่สวยเราทำให้สวยแล้วก็ยังไงก็ขายได้ทำให้ไม่เหงาเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองด้วยเพิ่มความสุขด้วยนะครับผมคุณลุงคุณพ่อคุณป้าคุณป้าคุณป้าคุณตาคุณอานะครับผม เดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาพูดเรื่องทำไมผมต้องตัดรากชวนชมวันนั้น และตัดรากชวนชมแล้วเราจะได้อะไรจากต้นที่เราตัดนะแล้วเจอกันตอนเย็นนะครับผม โอ้ยบอกรั่วไหมเจ้าไม่ทำ <laughs> โอ้ย ลำมักลำมักลำมัก ผมต้องเตรียมตัวอาบน้ำไปทำงานก่อนครับผมก็ขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันครับผมขอบคุณและสวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ